มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาได้ทำ MOU กับอบต.โคกเคียน เพื่อมาทำโครงการและก็ถอดแบบวิถีชีวิตของคนในพื้นที่ ตอนนั้นก็มีคณะมนุษยศาสตร์โดยทีมงานของอาจารย์โองและก็คณะของราชภัฏเนี่ยลงมาบูรณาการร่วมกับกองสวัสดิการขององค์การบริหารส่วนตำบลโคกเคียนถอดบทเรียนในเรื่องของความเป็นอยู่ของพื้นที่วิถีชีวิตของชาวบ้านนี่ก็จะเป็นชาวประมงใช้เรือกอและพาหนะในเรื่องของการประกอบอาชีพ
สำรวจความต้องการงานบริการวิชาการและงานวิจัยผลปรากฏว่าทางองค์การบริหารส่วนตำบลโคกเคียนเนี่ยเขาต้องการลวดลายผ้าที่เป็นอัตลักษณ์ให้กับองค์การบริหารส่วนตำบล
ทางอาจารย์ก็ไปศึกษาลงพื้นที่หาที่มาที่ไปเพื่อที่จะไปเขียนแบบออกมา แล้วก็มานั่งพูดคุยนะกับอบต.โคกเคียนว่าเห็นด้วยหรือไม่ยังไง และก็ที่มาที่ไปของลายที่ออกมา สุดท้ายก็ได้ตกผนึกนะครับตามลายผ้าของอบต.โคกเคียน
เราก็ได้ลวดลายผ้าทั้งหมด 2 ลวดลายค่ะ ลวดลายที่ 1 ก็คือลวดลายโคกเคียน 1 ลวดลายที่ 2 ก็คือลายโคกเคียน 2 นะคะ เมื่ออาจารย์ทราบแล้วว่าสิ่งที่เป็นอัตลักษณ์ของตำบลโคกเคียนเนี่ยก็คือลวดลายเรือกอและ หลังจากนั้นอาจารย์ก็นำลวดลายนี้มาออกแบบค่ะ ผ่านทางโปรแกรมออกแบบคอมพิวเตอร์นะคะ สร้างลวดลายขึ้นมาใหม่ แล้วก็จัดวางองค์ประกอบทำการผลิตต้นแบบออกมานะคะ
ทางราชภัฏยะลาเนี่ยก็ได้สานต่อก็คือสร้างฝันให้กับโคกเคียนเป็นจริงก็คือไปจดลิขสิทธิ์ที่เป็นลายผ้าของอบต.โคกเคียน ซึ่งเราเองก็มีความภาคภูมิ แล้วก็พยายามประชาสัมพันธ์ณวันนี้เรามีลายผ้าซึ่งเป็นลายผ้าของโคกเคียนโดยเฉพาะซึ่งก็จะเป็นอัตลักษณ์ในพื้นที่เรา และก็เป็นลายผ้าที่เรารณรงค์ให้กับคนในพื้นที่เราเนี่ยใช้ให้เกิดประโยชน์
มีความรู้สึกภาคภูมิใจทุกๆ ครั้งนะคะ ที่เราเห็นผลงานของตัวเองเป็นหนึ่งเดียวที่คนในชุมชนร่วมกันเป็นเจ้าของรู้สึกดีใจมากๆค่ะ ในฐานะนักออกแบบนะคะ
อบต.โคกเคียนเนี่ยก็ต้องขอบคุณนะในส่วนของอาจารย์โอม และก็คณะมนุษยศาสตร์โดยเฉพาะในส่วนของอธิการบดีของมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลานะครับที่ให้ความสำคัญในจุดนี้และก็สร้างชิ้นงานนะครับให้กับอบต.โคกเคียนได้มาเป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของการ สร้างความภาคภูมิใจของคนในพื้นที่
ด้วยความที่อาจารย์เนี่ยพันธกิจของอาจารย์มี 4 พันธกิจก็คืองานวิจัยบริการวิชาการการเรียนการสอนและทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม อาจารย์จะทำงานวิจัยและจะบูรณาการงานวิจัยกับการเรียนการสอนนะคะ ให้ครบทั้ง 4 พันธกิจ โดยการลงพื้นที่สำรวจความต้องการของชุมชนก่อน แล้วหลังจากนั้นก็ร่วมกันออกแบบ เราก็นำผลลัพธ์นี้ลงพื้นที่บริการวิชาการค่ะ